ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook ตำรวจสอบสวนกลางซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐด้วยนะคะ ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับมิจฉาชีพที่ทำให้ตกเป็นเหยื่อได้ง่าย ในปัจจุบันมิจฉาชีพพัฒนารูปแบบการหลอกลวงไปไกลมากยิ่งขึ้น ด้วยเทคโนโลยีและกลลวงหลากหลายรูปแบบทำให้หลายคนยังมีความเข้าใจผิดๆที่อาจทำให้เกิดช่องโหว่ทำให้ถูกหลอกลวงง่ายยิ่งขึ้น สำหรับความเชื่อผิดๆที่คุณควรรู้และควรทำความเข้าใจใหม่ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ หนึ่ง ฉันฉลาดพอไม่ตกเป็นเหยื่อหรอก นี่คือความเชื่อที่อันตรายที่สุด เพราะความเชื่อมั่นในตนเองที่มากเกินไป อาจทำให้เราตกหลุมพรางโดยไม่รู้ตัว โดยเนื่องด้วยปัจจุบันมิจฉาชีพอาศัยทั้งเทคโนโลยี และใช้เทคนิคทางจิตวิทยา Social Engineering เพื่อสร้างความไว้ใจ สร้างความกลัว หรือสร้างความโลภ บีบให้คุณตัดสินใจพลาด ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีการศึกษาดี มีอาชีพมั่นคง หรือแม้แต่นักเทคโนโลยีเองก็ยังสามารถตกเป็นเหยื่อได้ สอง มิจฉาชีพมีแต่พวกพูดไม่ชัดหรือพูดแบบ เอ ไอ หลายคนเชื่อว่าตนเองสามารถแยกแยะระหว่างคนกับ เอ ไอ ได้ แต่ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากขึ้น ทำให้ทุกวันนี้การใช้ เอ ไอ ในการปลอมเสียง Voice Deepfake มีความแนบเนียนและยากที่จะจับผิด สาม ถ้าเงินเข้าบัญชีแล้วคือเงินจริง หากได้เงินจริงเท่ากับไม่ต้องกลัว อีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่นำไปสู่ความเสียหายที่มากขึ้น โดยมิจฉาชีพสมัยนี้มีการโอนเงินให้เหยื่อจริง เหมือนตกเบ็ดไปเรื่อยๆ โดยให้ยอดเงินทีละเล็กน้อย เพื่อให้เหยื่อตายใจว่าจะไม่ถูกหลอก จากนั้นจะหลอกเอาเงินจากเราในจำนวนที่มากกว่าที่เราได้รับ สี่ ภัยออนไลน์เป็นเรื่องไกลตัวมีแต่คนสูงอายุที่โดนหลอก ทุกวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มบุคคลเฉพาะกลุ่มเท่านั้นที่จะถูกมิจฉาชีพหลอกลวง แต่ทุกคนล้วนมีความเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้ทั้งนั้น หากขาดความระมัดระวังและไม่รู้เท่าทันกลโกง